อ่ะ สวัสดีครับ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะกว่าจะจบ เอ่อไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ Aviator เนาะ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง โปร นะครับ หรือเละเลย <laughs> หรือเละไม่ใช่แล้ว หรือเอาเรื่องหรือสองรอบนะครับ สองรอบ อ่า สายตูดมอเตอร์มันขาดในนะ ไอ้ตัวที่เป็นตัว ตัว ตัวเอียงนะครับ ขาดใน เราก็เข้าใจว่าน่าจะเคลียร์จบ ประกอบเสร็จอะไรเสร็จ ทำงานได้บ้างไม่ได้บ้าง สรุปรื้อออกมา สายขาดข้างในนะครับ สายทั้งคู่เลย อ่ะ เดี๋ยวลองทดสอบดู เวลาเราเปิดเนาะ ชุดกล้องมันจะต้องมีการขยับตัวเห็นไหม หนึ่ง แกนที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แกนที่สองนะครับ ไอตัวแกนที่สอง มอเตอร์แกนที่สองเนี่ยที่เสียนะครับ ขาดเลย ส่วนไอตัวมอเตอร์แกน แกนสามนะครับ แกนเนี้ยมันจะเป็นหน่วงๆนิดนึง อันนี้ก็ต้องแบบรอจังหวะเขานะครับ เพราะมัน มันค่อนข้างฝืดเนาะ คือเหมือนมอเตอร์มันไม่ค่อยมีแรง แล้วตัวนี้ผมไม่มีมอเตอร์อะไรด้วยนะครับ เราก็ต้องเอามือมาช่วยเขานิดนึงนะครับ แต่ แต่เวลาใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ พอมันจับ center center คือตรงนี้เนาะ มันจับ center ได้เดี๋ยวมันก็หน่วงซ้ายขวาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุด เอ่อ ไอ้นี่กัน ชุด ชุดกล้อง ชุดแป๊บนึง ปึ๊บ Wi-Fi Wi-Fi ตัวนี้ต้องปล่อย Wi-Fi ออกมาเป็น Lula ห้า จี แปด เค เนาะ แปด เค นะครับ ต่อ Connect กัน เหลือประกอบเนาะ พวกใบ ใบสี่ตัวเคลียร์ เอ่อ มอเตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะ แล้วก็ประกับที่ตรง ประกับท้ายนะที่มันแตกนะครับ ก็เคลียร์ละ อัดกาวให้เนาะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขานะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าแตกน่าจะได้เปลี่ยนขาแล้วมั้งเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ แผ่นกล้องได้นะครับ แผ่นกล้องได้อะไรได้ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมไม่จับกล้องเอียงเพราะว่าพอดีผมจับโทรศัพท์ตั้งไว้ ก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ส่วนชุด ชุดมอเตอร์สี่ตัว เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู โอเค off start มอเตอร์นะ สี่ตัวเคลียร์นะครับ ที่สั่นนี่คือเคสมันยังวางอยู่กับพื้น มันยังไม่ได้นี่นะ ปกติขาพวกนี้ไม่ต้องติดพื้นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ สมมติว่าผมชุด อ่ะ สตาร์ท ชุด ลง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นี่ถ้าสมมติไม่รอดเนาะต้องกลับมาแบบรื้อใส่สองแกนแน่เลย โอเค ประมาณนี้ครับผม รอประกอบ โอเคครับ สวัสดีครับ